วันนี้ส้มมีสามท่านวดสำหรับคนที่อยากหน้าเรียวกระชับกรอบหน้าชัดแต่ไม่อยากฉีดแฟตฉีดโบนะคะสายที่แบบว่ากลัวเข็มนะคะแล้วก็อยากจะหาวิธีธรรมชาติดูแลใบหน้าให้อยู่ทรงนะให้ตรงนี้นะคะมัดกรามนะถ้าเราเคี้ยวข้าวเยอะๆมันจะแข็งเกร็งนะคะต้องเค้นนะคะแน่นอนค่ะทุกคนพร้อมมากนะคะเก็บผมเรียบร้อยหน้าสดมาแบบนี้มาแจกเทคนิคการนวดหน้าด้วยตัวเองอีกแล้ววันนี้ส้มมีสามท่านวดสำหรับคนที่อยากหน้าเรียวกระชับกรอบหน้าชัดแต่ไม่อยากฉีดแฟตฉีดโบนะคะสายที่แบบว่ากลัวเข็มนะคะแล้วก็อยากจะหาวิธีธรรมชาติดูแลใบหน้าให้อยู่ทรงนะให้มันลิฟให้มันกระชับนะคะวันนี้ส้มมีสามท่านวดมาฝากค่ะเป็นท่านวดง่ายๆที่คุณสามารถทำตามได้เองที่บ้านนะคะไปดูกันเลยค่ะนวดหน้านะคะหรือการดูแลใบหน้าแบบนี้นะคะทุกคนมันต้องอาศัยการทำอย่างสม่ำเสมอไม่จำเป็นต้องหนักต้องเค้นนะคะท่าแรกท่าควักแล้วก็ดันขึ้นควักและดันควักและดันตรงนี้นะคะมัดกรามนะถ้าเราเคี้ยวข้าวเยอะๆมันจะแข็งเกร็งนะคะ ทั้งได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแต่ถ้าด้านไหนที่มันเกร็งมากๆให้เพิ่มเซตในการนวดลงไปนะคะตรงๆก่อน ใช้ข้อนิ้วตรงนี้ใช้ข้อนิ้วตรงนี้ควักมา อ่ะควัก เบาๆอ้าปากแล้วก็ใช้ส้นมือนะคะดันขึ้นดันตรงนี้นะขึ้นไป ท่าที่สองคือการรูดโกยค่ะคือเราจะใช้บริเวณนี้นะในการรูดโกยอันเนี้ยเขาจะมีน้ำหนักในการรูดดึงโกยหน้าของเราได้ดีกว่าบริเวณฝ่ามือถ้ายกรูดดึงหน้าของเราได้ดีแล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรเลยนะคะใครที่เป็นมือใหม่แล้วใช้ฝ่ามืออาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะเราใช้บริเวณนี้นะเราก็เริ่มจากคางค่ะท่าที่สองนี่คางรูดตึงไปจนถึงกรอบหน้าเลย เหนียงนะคะเก็บเหนียง มานะใช้ตรงนี้รูดเหมือนเดิมแต่เราจะรูดมุมปากไปจนถึงหน้าใบหูเนี่ยบริเวณนี้นะคะรูดไปประมาณนี้นี่อย่างนี้นะเออกดน้ำหนักเล็กน้อยรูดไป กดนะคะนิดนึง ต่อมานะคะคว่ำมือลงแบบนี้แล้วก็ใช้ที่เดิมลูดขึ้นไปจนถึง ขมับลูดโค้งยกถึงขมับ ขยับมือแบบนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อะถ้าไม่ถนัด ท่าสุดท้ายใช้มือฝ่ามือลูดขึ้นลูดแบบนี้ แล้วก็ดึงออกลูดแบบนี้แล้วก็ดึงออกนะคะ ปกติให้ทำสองข้างพร้อมกันนะคะก็จะลูดจากกรอบหน้าไล่ไปถึงหน้าใบหูแบบนี้เห็นไหมคะมันเป็น ให้หน้าเราแบบอุ้มหน้าเราขึ้นมาแบบนี้กดน้ำหนักที่ฝ่ามือแล้วดึงขึ้น อ่ะขอดูหน่อย อ่ะหน้าก็จะเป็นประมาณนี้หลังนวด เห็นไหมคะ มันก็จะมีความเข้ารูป เรียบร้อยค่ะทุกคนอันนี้ทำมาสองข้างแล้วนะคะ เห็นไหมคะหน้ามันจะลดบวมลงแล้วก็ชับเลยหน้าก็ดูชัดขึ้นนะคะวิธีทำก็คือทำง่ายๆถ้าอยากทำทุกวันทำแค่ท่าหนึ่งห้าเซตพออันนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่หน้ามีเนื้อเยอะๆหน่อยหรือว่าคนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองหน้าบวมนะคะใครที่หน้าตอบมากๆเนื้อน้อยมากๆอาจจะยังไม่เหมาะกับสามท่านี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบเทคนิคนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe นะคะและที่สำคัญถ้าอยากให้เพื่อนนวดหน้าด้วยกันแชร์ออกไปให้เพื่อนด้วยนะคะวันนี้ส้มลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ